สวัสดีค่ะ คุยสบายได้ความรู้ดูช่องทนายแทมมี่นะคะ ดิฉัน Tammy Sumontha เป็นทนายความในประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญทางด้านวีซ่าใบเขียวและการแปลงสัญชาติค่ะ คุยสบายในคลิปนี้นั้นมีรายงานจากกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิของประเทศสหรัฐอเมริกา รายงานว่าปี สองพันยี่สิบห้า นั้น ประเทศสหรัฐอเมริกายังเป็นประเทศที่มีอันตรายถูกคุกคามสูงอย่างต่อเนื่อง ไปฟังรายละเอียดด้วยกันค่ะ ในคลิปนี้นะคะ หัวข้อข่าวนี้อาจจะไม่ค่อยเป็นข่าวที่ดีสักเท่าไหร่สำหรับคนที่อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา หรือคนที่คิดว่าจะเดินทางเข้ามาในประเทศสหรัฐอเมริกา เพราะแม้ว่าตัวเลขของ ซี บี พี และตัวเลขผู้อพยพนั้นจะลดลง แต่ทางรัฐบาลยังมีการประเมินออกมาว่าประเทศสหรัฐอเมริกานั้นเป็นประเทศที่ถูกคุกคามและมีอันตรายสูงอย่างต่อเนื่อง วันที่ สอง ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานี้ค่ะ ทาง ดี เอช เอส หรือทางกระทรวงความมั่นคงของมาตุภูมิได้มีการเปิดเผยรายงานการประเมินภัยคุกคามจากการก่อการร้ายทั้งในและต่างประเทศ หรือ Homeland Threat Assessment หรือ เอช ที เอ นะคะ ได้มีการประเมินภัยคุกคามของปี สองพันยี่สิบห้า มีอันตรายสูงอย่างต่อเนื่องค่ะ ทาง ดี เอช เอส เขาเก็บข้อมูลจากทั้งหมดหัวข้อทั้งหมด หก หัวข้อค่ะ และนำมาเปิดเผยให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบด้วย เพื่อให้หน่วยงานเหล่านั้นเตรียมตัวรับมือและป้องกันภัยคุกคามที่อาจจะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ หัวข้อทั้ง หก หัวข้อที่เขานำมาประเมินคืออะไรบ้างคะ หนึ่ง ความมั่นคงและความปลอดภัยสาธารณะ ในปี สองพันยี่สิบห้า นั้นประเทศสหรัฐอเมริกาจะมีอันตรายสูงจากปัจจัยหลายข้อเลยเช่น การตอบโต้ของกลุ่มหัวรุนแรงต่อเหตุการณ์ทางการเมือง เนื่องจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่ในปี สองพันยี่สิบสี่ สงครามอิสราเอลและฮามาส กลุ่มก่อการร้ายข้ามชาติที่มีแนวโน้มว่าจะใช้เหตุการณ์ต่างๆ เป็นข้ออ้างในการโจมตีสหรัฐอเมริกา สอง สิ่งเสพติดที่ผิดกฎหมาย ในรูปนี้คือยาเสพติดที่ชื่อเฟนทานิล เฟนทานิลนั้นเป็นยาเสพติดที่ตอนนี้เป็นปัญหาในประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นอย่างมาก เพราะสามารถที่จะหาได้ง่ายและเมื่อเสพแล้วผู้เสียชีวิตจากยานี้เกิดขึ้นเยอะมาก บางครั้งเป็นการเสพโดยที่ผู้ที่รับยาเข้าไปไม่รู้ตัว ไม่ว่าจะเป็นถูกแอบเอาเข้าไปหรือว่าบังเอิญรับเข้าไปโดยที่ไม่รู้ตัวก็ตาม ทางรัฐบาลไปประเมินมาแล้ว กลุ่มค้ายาจากประเทศเม็กซิโกนั้นจะมีการลักลอบขนยาเสพติดเฟนทานอลและสารเสพติดประเภทอื่นๆ เข้ามาในประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างสูงและต่อเนื่องเป็นระยะเวลาตลอดปี สองพันยี่สิบห้า สารเสพติดเหล่านี้นะคะ เป็นปัจจัยหนึ่งที่เป็นอันตรายและเป็นภัยคุกคามจากต่างประเทศและเป็นสาเหตุการเสียชีวิตของประชาชนชาวอเมริกันหลายหมื่นคนต่อปีที่ผ่านมาค่ะ สาม การปฏิบัติการและการปราบปรามข้ามชาติ กระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิได้คาดการเอาไว้ว่าอาจมีผู้ไม่ประสงค์ดีสร้างความขัดแย้งด้านศาสนาและการเมืองภายในประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งจะทำให้เป็นภัยคุกคามต่อความปลอดภัยสาธารณะของประเทศสหรัฐอเมริกา สี่ ความมั่นคงทางชายแดนและการอพยพเข้าเมือง ในเดือนกันยายนปี สอง พันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานั้นจำนวนผู้อพยพที่เข้ามาในประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างผิดกฎหมายมีจำนวนต่ำสุดในรอบ สี่ ปีมีเพียงแค่ ห้าหมื่นสี่พัน คน เมื่อเทียบกับที่ผ่านมาเป็นแสนนะคะ ซึ่งแม้ว่าจะลดลงอย่างมากถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ตามเนี่ย แต่ว่าทาง ดี เอช เอส ก็ยังมีความกังวลว่าผู้อพยพเหล่านี้อาจจะเป็นบุคคลอันตรายที่เป็นภัยคุกคามต่อประเทศสหรัฐอเมริกา โดยทางกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิจะทำการตรวจสอบอย่างเข้มงวดเพื่อระบุตัวตนของผู้อพยพให้ได้นะคะว่าเป็นผู้อพยพที่เป็นอาชญากรหนีเข้ามาหรือเปล่า ระบุตัวตนแล้วก็ระบุให้ได้ว่าเขาเป็นผู้อพยพประเภทใดที่มีความอันตรายต่อประเทศสหรัฐอเมริกาหรือไม่ ห้า ความมั่นคงทางโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญ ดี เอช เอส หรือกระทรวงความมั่นคงมาตุภูมิระบุเอาไว้ในประกาศว่า สาม ประเทศสำคัญคือประเทศจีน ประเทศรัสเซีย และประเทศอิหร่านนั้นเป็น สาม ประเทศสำคัญที่อาจจะส่งผลกระทบต่อโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของประเทศสหรัฐอเมริกา เช่น การกำหนดนโยบายระหว่างประเทศ การก่อสงคราม การโจมตีทางอินเทอร์เน็ตที่ทำให้ประเทศสหรัฐอเมริกาเสียชื่อเสียง การขโมยข้อมูลส่วนบุคคล การก่ออาชญากรรมทางการเงิน และหัวข้อสุดท้ายความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจของประเทศสหรัฐอเมริกา ธงนี้ไปปักอยู่ที่ประเทศจีน เพราะว่าในรายงานนี้ได้มีการระบุเอาไว้ประกาศชัดเจนเลยค่ะว่าคู่แข่งของประเทศสหรัฐอเมริกาคือประเทศจีน ซึ่งการกระทำของประเทศจีนนั้นจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศสหรัฐอเมริกา เช่น นโยบายทางการค้าและการปฏิบัติการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับประเทศจีน และการใช้เทคโนโลยีและทรัพย์สินทางปัญญาอย่างผิดกฎหมาย เพื่อตัดราคาและเพื่อแข่งขันในตลาดการค้าของประเทศสหรัฐอเมริกา ทั้งหมด หก หัวข้อนี้นะคะ เป็นการประเมินภัยคุกคามทั้งหมดที่เขาประเมินมา และทาง ดี เอช เอส นั้นได้มีการระบุประกาศเอาไว้นะคะว่าได้มีการเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบและระบุตัวตนของผู้ที่อพยพที่พยายามที่จะข้ามชายแดนทางใต้สหรัฐกับเม็กซิโก ซึ่งเป็นชายแดนที่มี activity มีกิจกรรมเกิดขึ้นเยอะมาก แล้วก็มีความเสี่ยงในการก่อภัยคุกคามในประเทศสหรัฐอเมริกาดูว่าบุคคลเหล่านั้นเป็นบุคคลที่มีความเสี่ยงในการก่อภัยคุกคามในประเทศสหรัฐอเมริกาหรือเปล่า โดยที่ทาง ดี เอช เอส หรือกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมินั้นก็ได้มีการแชร์ข้อมูลให้กับหน่วยงาน Federal ที่เกี่ยวข้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงาน ไอซ์ หน่วยงาน ซี บี พี หน่วยงาน เอฟ บี ไอ รวมทั้งองค์กรต่างชาติด้วยนะคะ เขาแชร์ข้อมูลเหล่านี้เพื่อป้องกันและเพื่อตรวจสอบการลักลอบขนคนเข้าเมือง ขนสิ่งเสพติดเข้าเมือง ค้ายาเสพติดระหว่างประเทศ แล้วก็ก่ออาชญากรรมต่างๆ พร้อมกันนี้นะคะ ยังได้มีการเพิ่มความปลอดภัยทางด้านอินเทอร์เน็ตด้วย โดยร่วมมือกันระหว่างภาคเอกชนแล้วก็ภาครัฐบาล ป้องกันการโจมตีทางอินเทอร์เน็ต และลดความเสี่ยงในการก่อการร้าย ทำให้สหรัฐเป็นเป้าหมายในการใช้ความรุนแรง ทีนี้เมื่อมีการเปิดประเด็นประเมินกันอย่างละเอียดแบบนี้นะคะ ประชาชนที่อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา หรือประชาชนที่กำลังจะเข้ามาในประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ควรที่จะเตรียมรับมือกับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยนะคะ ก็เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์แล้วก็เป็นข้อมูลที่ยังน่าตกใจอยู่นะคะ เพราะว่าประเมินว่าประเทศสหรัฐอเมริกายังถูกคุกคามและมีภัยอันตรายอย่างต่อเนื่องค่ะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ให้หลายๆคนได้ดูด้วย และอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคลิปใหม่ๆจากสำนักงานของเราค่ะ ช่องทางการติดตามข่าวสารทางด้าน Immigration ของประเทศสหรัฐอเมริกา จากสำนักงานของเรานั้นยังมีช่องทางทางอื่นๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางทาง Facebook Instagram X และ TikTok ค่ะ กดติดตามเราให้ครบทุกช่องทางเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ